สวัสดีครับ เช้านี้ กับหิมะที่สองของปีแต่ตกหนัก ดูเด็กๆครับ หายัง <laughs> นะครับก็ดีใจนะครับ ตัวหิมะครับ นี่ก็ลูกหลานของซาจังนิมทั้งนั้นเลยครับ ตอนนี้ก็ยังตกมาอยู่นิดๆหน่อยๆ
ไม่ใช่ย้อนวิน
<laughs> ถึงแม้จะไม่เยอะแต่เด็กๆก็ดีใจแล้วครับหิมะนะครับ
เหมือนตื่นเต้นกับหิมะ
ครับ ไม่ว่า เราหรือเขาก็ดีใจกันหมดเนาะ พยากรณ์อากาศบอกตกตั้งแต่เท่าไหร่นะตี 2แต่เพิ่งมาตกตอน6 โมงกว่า ไปคุณแม่ครับ
จะไป
เดี๋ยวเราไปทำงานนะครับนี่แหละครับ เด็กๆก็ชอบนะครับ ไปแล้ว ก็เล่นกันตามภาษาตอนนี้ก็ตกมาอยู่นะคุณแม่
ตกอยู่เจ้าแต่ก็ตกน้อยๆแล้วไปหัวตีฟาร์มของคนแล้ว
ครับ ครับไป
야, 하나도 못
ไปค่ะ ตอนนี้ก็ถ้าเป็น แถวภาคเหนือจะเรียกว่าฝนอ่อยนะครับ ก็ตกมาเล็กๆน้อยๆนี่ก็หิมะอ่อยครับ ตกลงมาเรื่อยๆเมื่อวานที่น้องนภามาเล่นตรงนี้นะครับ หิมะ วันนี้รู้สึกตกทั้งวันนะครับก็จะสลับกันตกตกหยุดหยุดไปอย่างนี้แหละครับ เมื่อวานนี่ถอดถุงมืออย่างนี้นี่โอ้ยปวดมือมากเย็นนะครับวันนี้อากาศอุ่นขึ้นมาแล้วติดลบเท่าไหร่4ติดลบ3วันนี้ เมื่อวานติดลบ5นะครับ นี่ครับ หิมะก็ตกไป ช่วงนี้ที่เราไม่ค่อยได้ลงคลิปก็เพราะว่าเจอคอมเมนต์นะครับ มันเลยทำให้เสียสุขภาพจิตนะครับเราก็เลย งดลงคลิปไป เดือนหนึ่งเดือนกว่านะครับ จริงแล้วก็มีคลิปหลายคลิปอยู่ครับที่เราจะเอาลงนะครับ
ถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่ามา
อะไรอย่างก็ครับ
เราถ่ายรูปดีกว่า
อ๋อน้องนภาจะถ่ายรูปนะครับ
จะเอาไป
ถ่ายตรงไหนครับ
ตรงไหนนะ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับหิมะเยอะๆนี่ใช่ไหมครับ
อุ้ย
เหยียบเลยแม่น้ำต้องปื้มมันมีน้ำมันเป็นน้ำแข็งหมดแล้วครับ
โอ้ยมันต้องทดลองกันนะอยากเชื่อเลย โอ้โหแล้วถีบก้อน เดี๋ยวมันขึ้นให้ดูแล้ว
เดี๋ยวกับฟุกครับ นี่แหละครับตอนนี้ก็ลงมาแล้วนะครับ
ทีนี้มันมีครูเต้นระบำเลยอะ
บอกมาน้อยนะครับ ปีที่แล้วหิมะมาก็ มีคู่เต้นปีนี้ไม่มี
ใจมาได้ลูก เร็ว
ครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปให้น้องนภาก่อนนะครับ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ไปตอนนี้หิมะ ตกเยอะมากนะครับนี่ครับ ตกมาเยอะแล้วนะครับ อันนี้บอกว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะแม่
30เจ้า
ครับไปดูจักรยานไอ้ไผ่แต่เหี่ยหันล่องงอง <laughs> ไปทำงานก่อนนะครับเดี๋ยว ถ้าหิมะตกเยอะกว่านี้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูนะครับตอนบ่าย
ได้
ครับมันก็เหมือนฝนตกนะ ดูครับ ในทางขึ้นฟาร์มครับ วันนี้ถือว่าลงเยอะเลยนะครับ ภูเขา นะครับ ทำไรอ่ะ ทำไรครับ
เขียนชื่อค่ะ
ชื่ออย่างครับ ฮะ
เอ็นพีเอ็นพี
เขียนด้วยเท้าลบด้วยมือเหรอครับ
นี่คอยติดเต็มเลย
ก็เป็นผีบ้านะครับ
แล้วทีก่อน
ไป เย็นๆครับ อันนี้ มืดไปด้วยหิมะ ดูนะครับ ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบายครับผม